สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำแกงขี้เหล็กแบบอีสานนะคะ ใส่ลูกผักชีเม็ดยี่หร่าคั่ว ส่วนผสมค่ะ หั่นตะไคร้นะคะที่เราทำความสะอาดแล้วนำมาตำแล้วก็พริกหั่นจะได้ตำง่าย เกลือเม็ดผักชียี่หร่าคั่วตำให้แหลกค่ะ หัวหอมกระเทียมที่เราปอกแล้วหั่นไว้ ตักใส่ถ้วยไว้ค่ะแล้วจะนำไปแกง ใบย่านางเราคั้นได้ประมาณสามถ้วยนะคะแล้วก็ใส่ผักขี้เหล็กที่เราต้มไว้ ใส่พริก ต้มเนื้อเปื่อยค่ะหนึ่งถ้วย เดือดแล้ว ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาร้าหลายๆ หอมฟุ้งเต็มบ้านแล้วพี่น้อง ใส่ผักอีตูใบผักชี ตักซิมค่ะ เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนเพื่อนบ้านสิจม โอ้ได้แล้วค่ะ แกงผักขี้เหล็ก แบบอีสานแซ่บๆนัวๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจากสงกรานต์ฟาร์มฝากกดติดตามด้วยนะคะ